สวัสดีค่ะ One Day with Nati วันนี้ Nati จะพาทุกๆคนมาเยี่ยมชมร้านขายเครื่องดื่มแถวบ้านของ Nati เองค่ะ ร้านขายเครื่องดื่ม ไม่เห็นมีอะไรน่าตื่นเต้นเลย ที่ไทยก็มี แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าไม่มีอะไรตื่นเต้น Nati ไม่พามาแน่นอนค่ะ และนี่ภาพก็เปิดขึ้นมาแล้ว มันเป็นร้านขายเครื่องดื่มที่มีเบียร์ขายเยอะมาก ก่อนอื่นน่ะ นัทต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าร้านที่นัทพามาเนี่ย มันเป็นร้านแบบ local นะ มันก็หมายถึงว่าเขาอะทำกันเองภายในครอบครัว ไม่ได้มีสาขา ไม่ได้ใหญ่โตอะไร และแถมร้านยังอยู่ในเมืองเล็กๆอีกด้วย แต่เอาจริงๆนะ นัทเองอะก็เคยไปร้านหนึ่งนะคะ เขาตั้งอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวอะ เพื่อนๆเชื่อไหมว่าร้านนั้นน่ะนะ ขายเบียร์ทั้งหมด สามชั้นกันไปเลยทีเดียว เอางี้ ถ้าเผื่อมีใครสนใจนะคะ รบกวนฝากคอมเมนต์ไว้นะ แล้วนัตตี้จะมาทำคลิปพาทัวร์ดีไหม สำหรับคลิปนี้นัทก็ต้องขออนุญาตปล่อยภาพไหลไปนะคะ เพราะนัทเองอ่ะก็คงไม่มีความสามารถที่จะอธิบายได้ว่าเบียร์แต่ละชนิดที่เพื่อนๆเห็นในคลิปเนี่ยมันมีอะไรบ้าง คือเบลเยียมเนี่ยจากข้อมูลที่นัทไปหามานะคะ เขามีโรงงานผลิตเบียร์ทั้งหมด สามร้อยสี่ แห่ง แล้วก็มีทั้งหมด ห้าร้อยแปด ยี่ห้อ และที่สำคัญมีเบียร์เกือบ หนึ่งพันห้าร้อย ชนิดกันไปเลยทีเดียว โดยเบียร์ของเบลเยียมเนี่ย เขาก็จะจำแนกจากสีของเบียร์ วิธีการหมัก แล้วก็ระดับของแอลกอฮอล์ค่ะ เอาเป็นว่านัทก็จะขอยกตัวอย่าง เอ่อ ชนิดของเบียร์แบบที่นัทเคยได้ยินมานะคะ แล้วก็อาจจะเป็นที่นิยมของที่เนี่ย มันก็จะมีเป็น ทรัปปิสเบียร์ แอบเบ้ อ่า พิล วีดเบียร์ แลมบิก บอน บาว ฮอฟ ตัวฮอฟเนี่ยอยากจะเมาว่าแบบนัทเคยไปชิมมาแล้วแบบคือแบบสำหรับนัทนะ ไม่อร่อยอย่างแรง แต่คนที่เนี่ยเขาก็ชอบ แล้วจริงๆแล้วอ่ะมันก็ยังมีอีกมากมายหลากหลายมากจนแบบเยอะอ่ะพูดไม่ถูก เอางี้ดีกว่า นัทว่านะ ถ้าสมมุติมีใครสนใจเนี่ยอยากจะฟังรายละเอียดของเบียร์เบลเยียมนะคะ รายละเอียดความเป็นมาหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ฝากคอมเมนต์ไว้ แล้วนัทน่ะจะมาทำคลิปเล่าเกี่ยวกับเบลเยียมเบียร์ให้ฟังดีไหม เอาละค่ะ เรื่องราวที่เบียร์เกี่ยวกับเบียร์เบลเยียมนะ ก็เล่าให้ฟังคร่าวๆอ่ะนะ เราก็กลับมาชมที่วิดีโอที่ร้านขายเครื่องดื่มกันต่อดีกว่า อันนี้ก็ยังคงจะเป็นเบียร์อยู่ เพราะว่ามันมีหลากหลายยี่ห้อมากอะเนาะ ละลานตาไปหมดเลยอะไรอย่างนี้ ส่วนด้านนี้ก็ ก็คงเหมือนเหมือนที่ไทยแล้วแหละ ก็คือเป็นขายเป็น เอ่อ โคคาโคล่า เครื่องดื่มเป็น soft drink อะไรอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีแบบน้ำผลไม้ ก็เรื่องปกติ ร้านขายเครื่องดื่มก็ต้องมีน้ำผลไม้ น้ำดื่มอะไรอย่างนี้ น้ำเปล่าก็มีอะไรอย่างนี้ <laughs> ก็ว่ากันไป ส่วนตรงนี้ นี่ก็จะเป็นน้ำเปล่า ที่นี่เขาก็จะมีแบบขายทั้งเป็นขวดแก้ว ขวดพลาสติกอะไรอย่างนี้ ถ้าเราซื้อเป็นขวดแก้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องจ่ายค่ามัดจำของเขาไว้ พอเวลาเอาขวดมาคืนเราก็จะได้เงินมัดจำนั้นคืนเนาะ ส่วนมุมนี้ก็จะเป็นขายของพวกของกิฟต์เซตเอาไว้ซื้อให้ของขวัญใครต่อใครในเทศกาลต่างๆอะไรอย่างนี้ เอาจริงๆนัดกับสามีก็มาซื้อที่นี่ค่อนข้างบ่อยแหละ เวลาที่เราจะหาของขวัญให้ใครแล้วเรารู้ว่าคนนั้นเขาชอบดื่มแอลกอฮอล์อย่างเงี้ย เราก็จะมาหาซื้อของขวัญที่นี่ให้เขาอะไรอย่างงี้ แล้วก็อยากบอกว่าคนรับก็แฮปปี้กันทุกคนแหละ เพราะว่าบางทีเขาก็จะจัดเซตแบบแบบที่มันแบบขายเบียร์เป็นเซตเบียร์แล้วแบบมีหลายๆยี่ห้ออะ ถ้าคนชอบเบียร์เขาก็มีความสุขกับการได้ชิมอะเนาะเอาละค่ะ มาด้านนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวกแชมเปญอะไรอย่างงี้ที่เห็นก็จะเป็นแชมเปญ เป็นไวน์ เป็นเครื่องดื่มอาโร่ที่เขาก็เหมือนแบบว่าเอาไว้ดื่มก่อนอาหารอะไรเงี้ยเพื่อเรียกน้ำย่อยอะไรอย่างงี้ ก็จะมี อันนี้นัดว่าสำหรับนัดนะมันก็คงเหมือนเหมือนที่ไทยอาจจะไม่มีอะไรแบบตื่นเต้นนัดว่ายี่ห้อเอยอะไรเอยมันก็คล้ายๆที่ไทยอย่างวิสกี้อย่างเงี้ยนัดว่าไทยก็มีขายเนาะก็ไม่มีอะไรที่แบบก็น่าสนใจแต่ก็เอามาให้ดูว่าเออเขาก็มีขายร้านเขาก็มีขายประมาณนี้แต่ว่าเผื่อใครเจอแบบเอ้ยยี่ห้อนี้ไม่มีขายที่ไทยก็บอกกันได้นะนัดก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามีอันนี้ก็จะเป็นวอสก้าเป็นจินที่บ้านก็จะชอบดื่มจินสามีเขาชอบดื่มจินมากกว่าอะไรเงี้ยส่วนอันนี้ก็จะเป็นแอลกอฮอล์ที่เอาไว้ดื่มหลังอาหารที่แบบเหมือนเขาบอกว่าเออดื่มพวกนี้เราก็จะช่วยย่อยก็มีขายด้านนี้ก็ยังเป็นไวน์อยู่นะคะก็จะเป็นมีทั้งหมดไวน์เขาเรียกไวน์ขาวไวน์แดงแล้วก็โรเซ่อะไรอย่างนี้ก็ปล่อยภาพให้ดูเนาะ กลับมาอีกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นเบียร์อีกเช่นเดียวกันค่ะ แต่ก็จะเป็นเบียร์แบบที่มันแบบเหมือนเขาจัดเซตเอยหรือว่าไซส์แบบขวดใหญ่ๆโตๆอย่างอันเนี้ย มันก็เออก็แปลกดีก็เลยถ่ายมาให้ดูเออ อันนี้ก็จะเหมือนแบบเออเอาไว้ซื้อเป็นของขวัญให้ใครก็ได้ อันนี้สะดุดตามาก ทายซิคืออะไร ช็อกโกแลตจ้า อันใหญ่โตมโหฬารมาก เอาละค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลากันไปเพียงเท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างคะ ชอบกันไหมเอ่ย ฝากคอมเมนต์กันได้นะ และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้นัตตี้ด้วยนะคะ นัตตี้ขอขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรับชม สำหรับวันนี้มีความสุขกันทุกๆคนนะ บาย